<laughs> ตัวตัวนี้มาแย่ง
อันนี้มันสามปีแล้วตอนเนี้ย
อ๋อ
ไปเลย บินดี
อ๋อ โอเคพี่ ถ้าพี่ฝึกให้อย่างเงี้ยมันจะมันจะเชื่อผมไหมเวลา
เชื่อครับอยู่ที่คนฝึก
อ๋อ อ๋อ
เขาจะฝึกให้เชื่อคนเลี้ยงหรือให้เชื่อลูกค้า
อ๋อ มันเคยจิกเคยไอ้นี่ไหม
เคยได้กำไหมพวกเนี้ยถ้าเราไปแยกเหยื่อมันจะอันตรายตอนเวลามันได้เหยื่อเราไปกำไม่เฉย
อ๋อ อ๋อ ตอนซื้อมาพี่ซื้อตัวเท่าไหร่
ตัวเท่านี้เนี่ย
เหรอ
ตัวขนาดนี้เลยเพราะตัวเล็กเขาไม่ขายนกแฮริสอะ
อ๋อ
เอามาเดี๋ยวตายแล้วเป็นเรื่อง
เอ
ทางฟาร์มเขาไม่อนุญาตให้เขาไม่ค่อยให้
เขาเขาเขาเรียกนกอะไรพี่ตัวนี้
เหยี่ยว Harris hawk ครับ
แฮร์รี่ฮอกโอ้
ทางฟาร์มเขาไม่แบ่งให้หรอกแต่ตามหลักถ้าฟาร์มเขาไม่มีจรรยาบรรณเขาก็ขาย
อ๋อ อ๋อ
ลูกเล็กเขาแค่ตัวแค่นี้เขาก็ขายราคานี้เนี่ย
ครับ
อันนี้ถ้าคนไม่เป็นส่วนมากจะไปอ้อนขอซื้อตัวตัวเล็กๆเขา
อืม พอเลี้ยงเอามาเลี้ยงก็ไม่รอด
ตายโหเสียดายเงิน
อ่า
เพราะนกพวกนี้มันฝึกได้แล้ว
อ่า
อันนี้ผมก็ลงเท่าไหร่เนี่ย
ไป อ๋อ ของพี่พี่ขายตัวเท่าไหร่
สี่หมื่นครับพร้อมฝึก
อ๋อสี่หมื่นพร้อมฝึก
อ่ะ
เอามาไหม
เมื่อกี้นึกว่าจะไม่ลงนู่นขึ้นแบบ
อ๋อ
ไอ้เครื่องจักรเลยอะ
<laughs>
ที่เป่งไอ้เครื่องจักรกระดันเปิดเครื่องพอดีตกใจเลย
อ่าอันนี้อันนี้เพิ่งมาครั้งแรกเหรอพี่ตัวนี้
ครับเพิ่งมาครั้งแรก
อ๋อ
นัดส่งเขาสิ้นเดือนเนี่ย เขาให้ฝึกให้แบบ
อ๋อ
แบบไม่ให้มันหนีอะแบบบางคนซื้อไปทำเองก็หลุดแล้วก็มัน อันแพงอะเนาะ
อืมเอ๊ะของบริษัทเขามาให้ไล่นกนี่ปีนี้เขามาให้กี่รอบให้ให้มาไล่กี่รอบ
ปีนี้เขาจ้างหกเดือน
อ๋อหกเดือน แล้วมายังไงอะพี่เดือนเว้นเว้นเดือนหรือว่ายังไง
อ๋อเข้าทุกวันเลยเข้าเหมือนคนงานปกติเลย
อ๋อเข้าทุกวัน อ๋อ
ครับเช้าสองชั่วโมงเย็นสองชั่วโมง เพราะว่าเราจับข้างในไม่มีตัวแล้วอะจับได้หมดแล้วแล้วทีนี้ก็เหลือแต่ข้างนอกมันที่มันจะเข้าอีก
อ๋อ
แล้วก็นกมาปล่อยบินคุม
อ้าว แล้วแล้วเวลามันไล่มันไล่ยังไง
มาเจ๊สัน ไอ้แป๊ดไหนวะไอ้แป๊ดมัน เนี่ยไอ้นกที่แบบ ที่มันโตจากคนป้อนตั้งแต่เล็กๆอะมันเข้ากับใครไม่ได้นะมันตีเขา
อ๋อ อ๋อ ตีนี่หมายถึงนกพวกเดียวกันก็ตีกัน
ใช่ เพราะแฮร์รี่มันทำงานเป็นทีมมีมันคนเดียวเนี่ยเข้ากับใครเขาไม่ได้
อ๋อ
อันนั้นก็ซื้อไปป้อนเองตั้งแต่แบบผลสำลีอ่ะ
เหรอ
เออแบบมือใหม่อ่ะเลี้ยงนกก็อยากให้แบบเชื่องสุดๆกลัวหนีมั้ง
เออ
สุดท้ายอินปิ้นเข้าฝูงไม่ได้
อ ลืมไอ้สัญชาติตัวเองไม่เต็มร้อยเนาะ
อืมมันแบบยังไงมันไม่อยู่มันไม่มีสังคมอะเนาะ
เออ
สันโดษ
แล้วเวลามันไล่มันไปไล่นกมันแบบบินโฉบไปเฉยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่มันมันต้องจับเลยนะพิราบเนี่ยถ้าไม่จับให้มันเห็นเห็นนี่มันไอ้โลไอ้โรงเนี่ยสี่พันห้าตรงนั้นโดนจับอยู่เรื่อยมันก็ยังไม่หมดสักทีนะไม่รู้มันมา
อ่ะ
วันก่อนก็จับได้
จับ จับนี่หมายถึงมันบินจับเลยเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> แล้วมันจิกตีไหม
กินเลยละแต่เราไม่ค่อยให้กินนักเราจะ
อ๋อ
เราจะแลกเหยื่อ
อ๋อแรก
หัดขึ้นต้นไม้เป็นไหมเนี่ยมึง ไอ้นกเขาไม่เคยขึ้นต้นไม้มันไม่ลงเลยนะขึ้นไปแล้วอะ
อืม
ขาสั้นกลัวความสูง เอาดิเอาดิ
อ่า
ดูนี่ดิ ไอ้แป๊ดมาแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs> ตัวตัวนี้มาแย่ง
อันนี้มันสามปีแล้วตอนเนี้ย
โอ้
ไปเลย ดีดีดี
ตัวนี้ดู อ๋อ โอเคพี่ขอบคุณมาก
ครับ